สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Teetee นะครับวันนี้เราก็จะมาอัดเกม Sky Island Tycoon นะครับวันนี้เราก็มากับช่อง My Sun Channel นั่นเองนะ
นี่ก็ได้ยุบไปแล้ว
ยุบแล้วเหรอไม่ใช่ดิช่องล้าง
ใช่ช่องล้างแล้ว
อันนี้อยู่กันในเกม Sky Island Tycoon
มากเลย
อ่านผิด Sky Island Tycoon โอเคเลือกที่ดินที่จะสร้าง
เอาสีฟ้า
เอาสีฟ้าดีกว่าเขาชอบสีฟ้าอ้าวมันแย่งเฉย งั้นเอาสีแดงแล้วกันสีแดงก็ดี สีแดงนี่แหละสีแดง Island นี่สีแดง ข้างๆกันน่ะ มาทัชชูเคลมโอเค เรามาเริ่มสร้างกันเลยโอ้โหต้องเดินไปไกล อันนี้เป็น map นี้เหรอเองเหรอ ไม่นะมันออกมาเองอยู่ Let's go โอเคทีนี้เราก็รอเงินไป โอเค มันต้องดูเงินตรงข้างบนนี้ตอนนี้ซันมี20เขามี120อ๋อไม่ดูตรงเลขศูนย์ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม
แคส
เออได้ดูตรงนี้ว่ะ280โอเคตอนนี้เขามีเงิน เอาเขายังไม่สร้างทางเดินหรือของตกแต่งแล้วเขาขอเอาเงินให้มันได้ให้เยอะๆก่อน จะซื้อพวก dropper ก่อนเพราะมันสำคัญสุด ตอนนี้ได้ข่าวตอนนี้มีข่าวดีเนี่ยได้ Robux จากการถอดเสื้อตอนแรกมี60กว่า Robux ใครดูคลิปเก่าๆจะรู้ดีว่า แต่ก่อนมี65 Robux
อันนี้เราไม่ขาย เจอนี้ แบบคนซื้อโดเนท
20,000
คนซื้อโดเนทแต่
ใช่ ไอ ก็คือสำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็คือไอ map นั่นน่ะ คน ผมมาสร้าง game pass อันนึงก็คือแบบ rich and donate for rich แล้วทีนี้มัน500 Robux แล้วทีนี้มันมีแล้วประเด็นก็คืออะไรไหมมันมีคนไปซื้อ
ไม่รู้ใครไปซื้อ
แล้วกลายเป็นว่า ID รองผม ID สร้างเกมผมเยอะ Robux เยอะกว่า ID หลักผมใช่
โอ้ my god
มันเป็นไปไม่ได้
ขนาดนั้น
เพราะฉะนั้น คือก่อนนะ
โอ้ยมีบันไดมีสะพานด้วย
โอเคนอกเรื่องนานแล้วเรามาต่อเลยอะไร
เอาสนามตรงนี้ก็เก็บไปแล้วเนาะ
โอ้โห บ้านเคยก็แม่ว่าเงินสลัด 1,000 เออไหนก็ ไหนก็เงินเหลือซื้อหน่อยดีกว่า
เหลือ9,000
ตามอาค่ะ
ไม่ทราบว่าพวกคุณเป็นอะไรพอดีน้องบอกว่าเราตรงนั้น
พานอกเรื่องอีกแล้วซัน โอ้เงินเหลือ80นี่ไง ว่าใครจะเสร็จก่อนไอ้อะไรอ่ะโอ้โห นี่เงินเขาเหลือ80โคตรจน ซื้อ dropper ต่อนะ โอเคโอ้โห มาต่อก็เลยซื้อ Ultra Dropper เอายังซื้อไม่ได้
เออดู
ค่ะ น่าจะเป็น game pass มั้ง
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยโล เฮ้ยได้โล
โอ้โห ยังใช้ดาบไม้แบบเกือบโผ
เขามีโล่
อยู่เลยโผอยู่เลย
มีโล่
นี่เขามีฟ้าเขามี นาแล้วโอ้โหเพิ่ง
เขามีนาแล้วมีฟาร์มอ่ะ
จะมีอ่ะเออ
เขามีนาก่อนเขาเป็นก่อนที่
มันมีประมาณ50 ล้านปีที่ รู้ละ ประตูปิดยัง นี่เป็นบาโกอีกด้วยอ่ะ
เฮ้ยเออใช่บอกเลยกัน
บาโกอีกด้วยบาโกอีกบาโกอินช์ บาโกอีกนี่ไงประตูไม่ปิดง่าย นี่ไงทางลัดตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องโอ๊ะ แต่อย่าตกแล้วกัน
ทราบว่าพวกคุณเป็นอะไร พอดีน้องป่วยเข้าโรงพยาบาล
พูดเถอะ มันไม่ได้หยาบเหลือเลยหรอกแต่ว่ามันนอกเรื่อง ไม่
กำลังไป
อยากให้คุยนอกเรื่องเอาคุยที่มันเกี่ยวกับเรื่องไหนก็ได้ ไม่เงิน5,000เอือตกนอกโลกตาย
เขามี7,000 ด้วยตอนนี้
โอ้10,000ไปปากัวรอบเดียวเงินเหลือเงินหมื่นเยอะมาก
ถ้าเกิดเราไปชั้นสองแล้วได้จบ super dropper มันได้เงินสองขึ้นได้เงิน
Ultra Dropper เขาจะซื้อ Ultra Dropper อ่ะแค่เอาหน้าทิม อันนี้ได้เงินมา20,000โอเคเรามาซื้อกันต่อเลย โอ้
อะไร
นี่ไงวัยรุ่น เยียโอเนี่ย ไม่รู้ทำไมเขาคิด
สวัสดีนะวัยรุ่น
ไม่รู้ทำไมเขาคิดกันเนี่ยไอ้ที่แบบ เป็น Y 11 Y เป็น year 11 year 9 year 12 year อะไรเงี้ยไอ้พวกเอาอายุมาใส่
เขาตั้งเลยเหรอ
อายุแล้วก็ Y เออ ไม่มันฮิตอะไรกันทำไมต้องเอามาตั้ง
เขาตั้ง
เขาก็ตั้ง T
ที่ธรรมดาแต่ว่า10 เยีย
เฉยๆ T ก็ตั้งว่า T เฉยๆ
ที่
เปิดเลเซอร์ทิ้งไว้ดีกว่า L
ทำไมอ่ะ
ก็สัตว์จะมาบุกบ้านเขาสร้างฟาร์มแบบ Minecraft
เดินบุกบ้านเขาเลย
โอเคอันนี้มีอะไร ซื้ออะไร
บุกบ้านดีนะครับ
โอ้โห เดี๋ยวเขาบุกบ้านเดี๋ยวมันมีอะไรให้ซื้อ complete ยังอ๋อเหลือ dropper ข้างบนใช่ไหมเออเหลือหลังคา
ให้มาบุกบ้าน
โอเคเกียรนะจ๊ะ โอเค diamond แล้วก็คลิกโอเค ได้ดาบพร้อม มาหาเขาเองเดี๋ยว ในบ้านเขาระบบความปลอดภัยแบบ infinity มั้ง ถ้าซันบินได้ซันเกิดซันซื้อ game pass บินขึ้นมาหลังคาจบเลย แต่ซันต้องมีพูด้วยเออไม่รู้ว่าตรงนี้มันต้องบินยังไงช่าง โอเคได้นี่มาโอเคโอเค อะไร โอเค ประตูปิดแล้วเหรอ โอ้เหลือ90 วิมันจะปิดนะ ใช่ไหมเห็นเวลาเขาดาวตรงนี้ โอเคตอนนี้ อ่ะประตูปิดแล้ว เราเวลาไหมเขาอยากเห็นตอนประตูปิดจริงๆเลย
ไม่จะ
เตรียม ไปฆ่าสัตว์
เสร็จละ
เอา 1-1กันเปล่า ไม่หรอก มาโอ้โอ้โอ้ <laughs> นะเสียงร้องไห้ depressed มากอย่าร้องไห้แบบนั้นอ๋อมันปิดอย่างนี้ ถ้ามันมีบล็อกทะลุเข้าไปแบบ อย่าร้องไห้แบบนั้นเลย depressed มากเลย reset ก่อน reset โอเคตอนนี้ไม่รู้ว่าถ่ายกี่นาทีแล้วแต่อาจจะไปคาดิก โอเคต่อกันเลย ตอนนี้ คุณน่าจะใกล้ complete แล้ว เหลือซื้อหลังคานี่ไง Windows 10 Windows 4 L หน้าต่าง 20,000 แต่ก่อนหน้าต่าง100 กว่า Buy roof 30,000 ตอนนี้เรามีเงิน1,000โอเค เอาไปซื้อ dropper ก่อนเดี๋ยวค่อยมาซื้อหลังคา อยาก อีอะไรท่ากี่ Robux อันนี้ อ้าวอย่างแพง
เหลือ119 Robux
นี่เขามีกี่ Robux นะ118ไม่ใช่119ตอนนี้เงินนี่เขาจน คนมีคนมาซื้อเสื้อเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมกดซื้อเสื้อที่ใต้ลิงก์ใต้คลิปด้วย อะไรหมดแล้วเหรออ่ะค่ะ ฆ่าฉัน ไม่แต่สุดท้ายซันก็พูดฆ่าฉันฆ่าฉันให้โอ้โห ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า เพลงยังเก่า ได้ยินมาจาก นั่นได้ยินมาจาก ช่องคนหนึ่งที่แบบเอามาประกอบฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่าใช่ ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
แล้วก็เพลงพี่เออยากเป็น
โอ้นั่นก็เก่า
ประมาณ
โอ้ซันมาละแค่ได้มาหมื่นแสน
เขาไม่ถึงคนแต่ตัว
โอเคไปปากกวอีกรอบเหรอ เอาดาบไปด้วยดีกว่าเผื่อซันจะไปฆ่าเขา
อะไรยังไม่ได้เอา
เอ้ยสงสัยเห็นตรงนี้มันเป็นเนินอย่างนี้ ปีนได้ก็ไม่บอกโอ้โห อุตส่าห์ปีนบันไดอยู่ตั้งนานโหน อย่างก็ปีนตรงนี้ได้ทำไมเขาไม่ปีนนี้แต่แรกอ่ะ คานไป คาน ถ้าตกลงมาเขาจะใช้ดาบ diamond ของเขา มีดาบ netherite นี่ใช่หรือ
ครับ
ถ้ามีดาบถ้าเขาอัปเดต ดาบ netherite มาใช่เลย
ใช่เลยครับ
ลิขสิทธิ์
เอ๊ะ
ไม่น่าเลย โอเคไม่ค่ะละเอา ไว้แค่
ตามสนอง
ตามคำสนอง
จริงตามสนอง
คำตามสนอง
เกือบขึ้นได้แล้ว
เกือบขึ้นด้าน คำตามสนอง คืออะไรว่ามีแต่กรรมตามสนอง
อันนี้คำตาม
คำตามสนองคืออะไรวะ
ปิดแล้ว
ประตูปิดแล้วอาจเจริญ30,000แล้วซื้อเมกะ upgrade to Windows 10 ให้เสร็จแล้วน่าจะเหลือหลังคาถ้าสร้างเสร็จมันน่าจะมี pop up แจ้งเตือนมาบัง น่ะ
เหลือหลังคา
โอ้โห อีกนิดเดียวบ้านจะตกลงไปข้างล่างแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เนี่ย เฉียดมากเลย Roblox อาคา อาคา ไป
เอ๊ะไปรอตรงนั้น
หมื่น L สร้างเสร็จใช่เขาจะจบคลิป โอเคเดี๋ยว เหมือน speedrun นี้มั้ย เดี๋ยวจะมีคลิปมาครับ speedrun มั้ง ถ้าขยันเมื่อไหร่ โงเงี้ยโงเงี้ยเงี้ยโมนี่โมนี่เงี้ยเงี้ย rebirth ไปมั่วแล้วไม่รู้มันร้องไงตอน rebirth
เชี่ยจริง เอาโมนี่มันยากเลยว่ะ
เต้นรอเหรอเต้
เอ๊ะมันยากมันยาก
นรอหน้าประตูเหรอ
ยากมันอ่ะ
เขา ซันอย่าพูดเขาจะเต้นหน้าประตูเนี่ยแหละเขาไม่ได้เตรียมอาวุธอะไรมาเลยนอกจาก ไม่กากถ้าเตรียมอาวุธมาฆ่าเขาก็คือเขาจบเลย เฮ้ยอีก10 กว่าวิมันจะเปิดแล้วนี่ รอเลยรอเลยอยากเห็นแอนิเมชันประตูเปิดหรือแค่ประตูอาจจะวาร์ปหายไปจากโลกนี้โดยไร้ร่องรอย เขาอยากเห็นแอนิเมชันตอนประตูเปิด โอเค
เป็นไง
ประตูหายไปในพริบตา
ประตูมันโดน
โอ๊ะ
อะไรไม่รู้
มีพลัง
ดิดนิ้ว
นอดิดนิ้วพอดี
เราไม่ขายด้วย
ก็ ไม่รู้เหมือน เราน่าจะแข็งแกร่งกว่าธานอส
วิธีหนึ่งคือใช้เดทโน้ต
เออใช่เขาตายแล้วเขาได้เงินมาแล้ว อะไร
วิธีฆ่าวิธีหนึ่งคือเดทโน้ต
โอ้นอกเรื่องไปไกลแล้วเฮ้ย มันน่าจะต้องเตือนนะว่าสร้าง tycoon จบแล้ว อะค่ะซื้อค่ะ
ไม่เตือน
Nothing โอเคซึ่งก็ไม่มีของตกแต่งนี้รู้สึกเหมือนโลกอยาก อันเดียว
บ้าโบ
ใครเล่น TikTok ก็รู้ดีอ่ะ
บ้าโบ
อย่างที่ซันพูดก็มาจาก TikTok นั่นโอเคน่าจะหมดแล้วมั้ง ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็โอ้ยสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย